ดาราสาวถูกตำรวจบุกจับหลังผันตัวมาเป็นไซด์ไลน์ที่ไหนเนี่ย เป็นเรื่องสะเทือนวงการบันเทิงอินโดนีเซีย ดาราสาวถูกจับกุมข้อหาค้าบริการ หลังผันตัวมาเป็นไซด์ไลน์อาจถูกจำคุกนาน หก ปี เว็บไซต์ วี โอ ไอ แจ้งเรื่องราวสุดช็อกของวงการบันเทิงอินโดนีเซีย เมื่อแคสซันดรา แอนเจลี ดาราสาววัย ยี่สิบสาม ปี ถูกตำรวจจับกุม ในข้อหาค้าบริการทางเพศหรือไซด์ไลน์ โดยโทษของเธออาจถูกจับจำคุกนาน หก ปี โดยทางตำรวจได้แถลงข่าวจับกุมนักแสดงสาว ในกรณีเกี่ยวกับขายบริการทางเพศ ดาราสาวรายนี้คือแคสซันดรา ซึ่งมีผลงานจากละครเรื่องอิคาตานซินตา ซึ่งออนแอร์ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางด้านเจ้าหน้าที่ได้จับกุมขณะแคสซันดรากำลังเปลือยกายในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงจาการ์ตา โดยมีชุดชั้นในถักชื่อแคสซันดราแอนเจลีเป็นหลักฐานมัดตัว ก่อนเธอสารภาพว่าขายบริการมาแล้วระยะหนึ่ง คิดค่าบริการประมาณ สามสิบ ล้านรูเปียอินโดนีเซีย หรือราวๆ เจ็ดหมื่น บาท ต่อหนึ่งครั้ง และทำมาแล้ว ห้า ครั้ง นอกจากจะจับกุมแคสซันดรา เจ้าหน้าที่ยังรวบตัวชายสามคน ทำหน้าที่เป็นพ่อเล้า คอยจัดหานำเสนอเด็กให้ลูกค้า ส่วนสาเหตุที่เธอตัดสินใจเลือกทำงานนี้ มาจากสภาวะเศรษฐกิจในช่วงโควิด ทำให้รายได้เธอหดหายจึงเลือกเดินเส้นทางนี้ โดยเมื่อวันที่สามที่ผ่านมา แคสซันดราได้รับการปล่อยตัว ทางตำรวจชี้แจงว่าเป็นผู้ต้องสงสัยว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องจริง แต่อีกมุมเธอก็เป็นผู้เสียหายด้วย นอกจากเธอยังมีศิลปินอีกหลายคนที่ถูกแก๊งนี้เร่หาลูกค้าให้ มาซื้อบริการ เช่นกัน ทางเจ้าหน้าที่จะมีการรวบรวมหลักฐานเพื่อสอบสวนต่อไป ก็เป็นเรื่องราวที่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ